คนที่เกิดราศีมีนค่ะในเดือนธันวาคม 2568 นี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ใบที่2ค่ะราชินีถือไม้เท้าค่ะใบที่3ค่ะ จักรพรรดินีค่ะ ใบที่4ค่ะ1ถ้วยค่ะใบที่5ค่ะไพ่การเปลี่ยนแปลงค่ะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะในเดือนธันวาคม 2568 นี้นะคะคุณมีการงานที่ต้องวิ่งเต้นต้องไป พบปะผู้คนนะคะหรือว่าอาจจะเป็นการงานที่ไม่ได้อยู่กับที่นะคะอาจจะต้องไปพบปะลูกค้านะคะใน การประชุมข้างนอกนะคะตลอดเวลานะคะไม่ได้นั่งอยู่กับโต๊ะนะคะ จะมีเรื่องของการงานที่จะต้อง ทำงานนะคะเกี่ยวกับบ้านของคุณนะคะอาจจะมีการซ่อมแซมหรือว่ามีการจัดตกแต่งบ้านใหม่นะคะหรืออาจจะเป็นการงานที่จะต้องทำงานแบบ work from home หรือว่าบางคนอาจจะมีกิจการในบ้านของตัวเองนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะคนที่เกิดราศีมีนนะคะมีนารีอุปถัมภ์นะคะคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ในเรื่องต่างๆของคุณอยู่นะคะและไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงองค์เทพที่เป็นผู้หญิงนะคะใครที่นับถือองค์เทพที่เป็นผู้หญิงองค์ไหนนะคะลองไปกราบไหว้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะความรักนะคะ ท่านจะได้ช่วยปัดเป่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณให้นะคะความรักในครอบครัวดีนะคะ จะมีคนในครอบครัวช่วยสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะคอยเป็นกำลังใจให้คุณนะคะคุณมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาหาคุณค่ะก็ขอให้คนที่เกิดราศีมีนทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ